อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับปะกับสองปันพาเที่ยวครับ วันนี้เรามาตั้งถนนหลังมอชอนะครับเรามาแอวกาดอ่าผลไม้กันเนาะครับเนาะใกล้ๆในเวียงนี่แหละครับเนาะ ถ้าเราเลยแยกกาดขยอมมาสักหน่อยนะครับเนาะทางขวามือนะเราก็จะหันมีป้ายนะครับอ่าเป็นคณะเกษตรศาสตร์นะครับเนาะอ่าบนป้ายป้ายอันคณะเกษตรศาสตร์เนี่ยทางบนเปิดจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่นะครับอ่าก็ว่าเป็นตลาดเกษตรปลอดพิษอาหารปลอดภัยอย่างทำนองนี้นะครับเนาะอ่าเปิ้นก็คล้ายๆจะบอกว่าอัน การที่เราจะ อันกินอาหารเป็นยานี่นะมันก็ถ้าจะดีกว่า <laughs> เราจะมานั่งกินยาเป็นอาหารเนาะครับเนาะอ่าเพราะฉะนั้นทางเกษตรเปิ้นก็เลยส่งเสริมการให้มี ตลาดเกษตรปลอดพิษอาหารปลอดภัยอย่างนี้สำหรับประชาชนนะครับวันนี้สองปันพาเที่ยวก็เลยจะปามาแอวมาใจมากอยดูนะครับว่าอันตลาดนี้เปิ้นเป็นอย่างไรกันนะครับเพื่อสุขภาพกันสักหน่อยนะครับวันนี้เนาะ ไปครับมาแอวกับสองปันพาเที่ยวครับวันนี้มากับสุขภาพกันเลยเนาะครับ ตัดประตูเปิ้นก็จะมีเวลาเปิดปิดนะครับอ่ามากับลุงตรีโวครับ อ่าถ้าเราเข้าประตูมานะครับอ่าสมมุติขี่รถเข้าประตูมาเลี้ยวเข้ามานะครับก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับก็จะมีที่จอดรถไว้ฮื้อนะครับที่จอดรถนี่ก็จะโอ้ยร่มรื่นนะครับเปิ้นมีต้นไม้ใหญ่นะต้นฉำชาต้นอะไรอย่างนะครับเย็นร่มรื่น แล้วทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีห้านนะครับเป็นห้านจำหน่ายพวกผักผลไม้ไอ้นะส่วนมากจะเป็นผลไม้นะครับเนาะอ่าต่างผามต่างเพนะครับเนาะเป็นผามยาวไปนะครับมีหลายอย่างมีตึงกล้วยตึงอันนี้ลูกไหนนะครับ <laughs> ตกลงลูกไหนอร่อยวะ <laughs> นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นแหมนะครับผลไม้มากมายมีตึงของบ้านเฮานะครับมีเครื่องของที่เอาเข้ามาหน่อยอย่างแอปเปิลไอ้ยังพ่องไอ้นี่นะครับเนาะก็มีสาลงสาลี่ไอ้อย่างนี้ก็มีนะครับเนาะ อ่าผลไม้อย่างบ้านเฮานี่ก็มีนะครับอย่างเงาะนี่นะครับเงาะอันนี้เป็นเงาะจากที่ไหนฮะเงาะแถวแม่แตงนะครับเงาะบ้านเฮานะครับเนาะไม่ใช่เงาะต่างใต้เนาะเป็นเงาะแม่แตงนี่โลหกสิบบ่ได้นะครับ นอกจากนั้นก็มีอ่า อย่างอื่นแหมนะครับข้าวโพดข้าวสาลียังก็มีนะครับเนาะอ่าหน่วยบะโคกโลกก็มีนะครับราคาก็บ่แพงนะครับผมว่าเนาะอ่าสำหรับอันอาหารที่ปลอดภัยนี่นะครับราคานี้ก็นับว่าเป็นธรรมเนาะเพราะเพิ่นต้องดูแลกันอย่างดี นอกจากหมู่ผลไม้แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอย่างมะนาวบะโอนี่ก็มีนะครับเนาะ อ่า มีแถวองุ่นนะครับ องุ่นแบบไร้เมล็ดหวานนะครับ องุ่นนี้ อ่า มีลูกพลับนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็ถ้าจะมาจากเมืองจีนฮูลูกพลับนะ <laughs> ลูกพลับลูกไหนเองนะครับ ลูกไหนก็ล้ำบ่นะครับเนาะ แล้วก็มีหมูแก้วมังกร แก้วมังกรนี่ประเดี๋ยวนี้ก็ปลูกแถวบ้านเฮาได้แล้วนะครับเนาะ อ่า มีแอปเปิล มีอย่างก็โลซาวกว่าบาทนะครับ มีแถวบัดเต้าปุ่นนะครับเนาะ อ่า บัดเต้านี่ก็อันอย่างดีๆที่บ่มีพิษนี่มันก็อย่างว่านะครับเนาะ ส่วนมากมันจะมีพิษนะครับ <laughs> มีอันบักขนาดนะครับเนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีผลไม้นะที่เปิ้นปอกไว้ให้เสร็จนะครับเนาะ ปอกไว้กินได้เลยมาถึงก็ใส่ปากได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อ่า แล้วก็มีหมูที่มันเป็นน้ำผลไม้ก็นี่ครับ น้ำผลไม้คั้นอีนะครับเนาะ อ่า บอกโออันที่เปิ้นปอกไว้ก็จัดเหมาะนะครับ บ่ต้องมาปอกคนเดียวให้มันขิวมือเนาะ <laughs> นอกจากนั้นก็ยังมีอันที่เอาไปทำอาหารนะครับ อย่าง อ่า หมูอัน อ่า อย่างบะเขือส้มเนี่ยนะครับ บะเขือส้มแก่นใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ อ่า โอ้ คำว่าแก่น้อยเดียวก็มันสะเทือนใจ <laughs> อันนี้ขิงแก่นะครับเนาะ อ่า ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดนะครับ ขิงโลก็บะกี่ตังนะ เฮาก็เดินจากตรงนี้มาสักหน่อยนะครับเนาะ ขึ้นมาทางเหนือนะครับเนาะ อ่า เฮาเตียวมาทางเหนือสักหน่อยเนี่ย เฮาก็จะหันว่ามีอัน อ่า เป็นฮ้านน้อยๆนะครับเนาะ เป็น เป็นอย่างกระท่อมนี่นะ <laughs> นะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นอันฮ้านศิษย์เก่าอันของตังเกษตรนะครับ อ่า นิสิตเกษตรนี่เนาะครับ เพิ่นก็ขายครัวหลายอย่างนะครับ ขายหมูที่เป็นพืชผักนะครับ อ่า พืชผักที่ก็ปลอดสารพิษนะครับเนาะ อ่า มีสปะนะครับ เพิ่นใส่ถุงไว้ เราเข้าไปดูในห้างนะครับ ในห้างเพิ่นนี่ก็ อู้ เพิ่นก็มีครัวขายสปะสปันนะครับ ส่วนมากก็เป็นของที่มันเป็นออร์แกนิกนะครับเนาะ ของที่อันปลอดสารพิษนะครับ ปลูกอย่างที่ว่าบ่ได้ใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นอกจากนั้นก็ยังมีครัวอย่างอื่นแถมนะครับ กะปิน้ำปลามีหมดนะครับ <laughs> นะครับ อ่า แล้วก็มีขนมนะครับ หมูขนมนะครับ มีผักนะครับ ผักออร์แกนิกนี่ก็มีสามารถจะเอาไปกินเป็นผักสดก็ได้นะครับ เอาไปปรุงอาหารก็ได้นะครับเนาะ มาซื้อมาหาเข้ามาแอวก็ได้นะครับ สำหรับฮ้านต่างเพเนาะ อ่า มาดูว่าเพิ่นมีอะหยังพ่องนะครับ แต่เข้าไปเมื่อใดก็ได้เสี่ยงสตางค์กูเตือนนะ อะหยังมันก็น่าซื้อนะครับ อ่า ขนาดหมูเต้าหู้อะหยังก็มีนะครับ เป็นเต้าหู้ทำมือไม่ใช่ทำจากโรงงานนะครับเนาะ อ่า แล้วขนม ขนมปังอะหยังที่เปิ้นทำแบบโฮมเมดว่าอันนะครับ อ่า โฮมเมด หมู่อันคนอยู่บ้านเปิ้นก็แป้งๆมาขายนะครับเนาะ บ่ใช่ผ่านจากโรงงานนะ เป็นบ้านทำมา ก็รสชาติก็เป็นฝีมือบ้านนะครับ อร่อยอร่อยเหมือนกันนะครับ มีแผวขนมไทยขนมอย่างปุ้นเนาะ อ่ะ ออกจากอันฮ้านเปิ้นมาสักหน่อยเนาะครับเนาะ ทางนอกฮ้านเปิ้นก็มีดอกมีดวงนะครับเนาะ จะเตียวดูดอกดูดวงให้มันชื่นใจไปก็ได้นะครับ ดอกงามๆก็ทำให้จิตใจเราเบิกบานนะครับเนาะ อ่ะ กำนี้เราก็เตียวต่อนะครับ เตียวมาทางวันออกสักหน่อยนะครับ ก็หันป้ายมาเล่นแล้วนะครับ ว่า Royal Project นะ <laughs> ที่จริงก็โครงการหลวงนะครับ อ่า เป็นมูลนิธิโครงการหลวงสาขาสุเทพนะครับ โอ้ ที่นี่ก็เป็นสาขาใหญ่เหมือนกันนะครับเนาะ เปิ้นก็ปลูกต้นไม้ต้นดอกไว้ โอ้ จัดงามนะครับเนาะ ถ้าหน้าหนาวมานี่ก็ โอ้ อย่างกับเราไปเมืองนอกเมืองนาว่าเด้อ <laughs> เปิ้นก็แปลงอันหน้าฮ้านงามนะครับเนาะ ตกแต่งไว้เราก็เตียวไปแอ่วได้นะครับ อ่า ถ้าเราเห็นโครงการหลวงนี่ก็เหมือนกับเห็นในหลวงรอเก้าเลยนะครับเนาะ กึดเติงหาป้อหลวงเหมือนกัน อ่า เข้าไปแอ่วในฮ้านเปิ้นสักหน่อยนะครับเนาะ ในฮ้านนี้เปิ้นมีตึง อ่า ขายครัว อ่า ที่เป็นเกษตรนะครับ แล้วก็มีฮ้านกาแฟตัวนะครับ ฮ้านกาแฟนี่ โอ้ สะโคนเปิ้นลำนะครับ ไข่ง่อมๆก็ลองไปกินสะโคนเปิ้นได้นะครับ สะโคนเปิ้นเหมาะนะ อ่า แล้วก็มีอาหารที่มันเป็นพืชผักนะครับ ของ เอ่อ เกษตรกรพื้นที่สูงนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีพืชผักหลายอย่างที่อันเป็นอาจจะเป็นพืชผักตั้งสมัยก่อนเพราะว่าเป็นตั้งผักฝรั่งนี่แล้วนะ <laughs> นะครับ หลายอย่างเขาก็บอกเคยหันเนาะ อ่า แต่โครงการหลวงเปิ้นมีขายนะครับ อ่า เป็นของดีมีความอร่อยนะครับ ของโครงการหลวง บ่ใช่ว่าเปิ้นบ่ใช้ยาเปิ้นใจนะครับ แต่เปิ้นควบคุมนะครับ นะ ควบคุมบ่ให้ยานั้นมีพิษ อ่า มีของขายหลายอย่างที่เราไปเซาะที่อื่นบ่ได้นะครับ อย่างชาก็มีนะครับ เป็นชาอันสมุนไพร เป็นชาสดนะครับ ไม่ใช่ชาแห้ง แต่ชาแห้งก็มีขายนะครับเนาะ นะ นอกนั้นก็มีอาหารบรรจุขวดอาหารสำเร็จเยอะแยะนะครับ เตียวออกจากโครงการหลวงมาสักหน่อยนะครับ อ่า ตรงข้ามโครงการหลวงนะครับ อ่า เพิกตังใต้ เขาก็จะมีฮ้านน้อยๆนะครับ เห็นฮ้านน้อยๆก็จะเป็นฮ้านขาย อ่า ต้นไม้ต้นดอกนะครับ โอ้ อันเปิ้นก็มีต้นดอกงามๆ เขาก็ไปลักผ่อกอยของเปิ้นนะครับ ไปชื่นชมดมพ่องก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะครับ อ่า ก็จะมีดอกไม้งามๆ อ่า เปิ้นก็ตั้งไว้ขายนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบเนี่ยนะครับ <laughs> เอ่อ ผู้ชายยังไปฮื้อสาวๆบอกกุหลาบแล้ว <laughs> นะครับ อ่า นอกจากนั้นก็มี อ่า ต้นดอกต้นไม้อย่างอื่นเป็นไม้ใบก็มีนะครับ หน่อยอย่างสับปะรดสีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นไม้เครือเถาอะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะซื้อเอาไปปลูกที่บ้านได้นะครับ อ่า เปิ้นก็บอกว่าของเปิ้นนี่ค่อนข้างจะติดนะครับ ถ้าซื้อไปก็ไปปลูกก็ติดได้ง่าย เพราะว่าเปิ้นปรับปรุงนะ บางเตี้ยเปิ้นอันเอาจากดอยมานะครับ บ่ได้มา บ่ได้ทำให้พืชมัน อ่าเกยนะครับอ่านอกจากนั้นก็ยังมีหมู่แคคตัสนะครับ แคคตัสนี่ก็จัดงามนะครับเนาะเลี้ยงก็บ่ยากแคคตัสนี่บ่ต้องโหดอัน อันนี้นักนะครับต้องโหดน้ำนัก นะเรามาลองฟังเสียงน้ำม่วนๆกันสักหน่อยนะครับเนาะ เย็นใจกับเสียงน้ำตกสวดๆนี่นะ นะครับต่างหานเพิ่นก็ทำสวนน้อยๆเป็นสวนน้ำนะครับ <laughs> ประดับประดาไปให้เราได้ยินเสียงน้ำตกเย็นอกเย็นใจเตียวแอวสวนดอกไม้ไปก็ได้นะครับอ่ายังบ่ซื้อผักซื้อไม้มาเตียวดูก่อนก็ได้นอกจากนั้นที่นี่เพิ่นก็ยังมีขายหมูปุ๋ยหมูดินอะไรอย่างนี้นะครับเนาะอ่าแต่นี้บางเตื้อถ้าจะไปซื้อเจ้าหน้าที่ไปอยู่ก็สามารถไปบอกในห้างเกษตรมชได้นะครับพออู้ถึงห้างเกษตรมชเนี่ยก็ครับก็ตึกเนี่ยนะครับ อ่าตึกเนี่ยครับเป็นตึกของร้านเกษตรมชสีเหลืองๆเนี่ยนะครับมีประตูทางเข้าทางในแอร์เย็นนะครับ อ่าประตูอัตโนมัติเข้าไปแอลได้ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่ตึกนี่นะครับก็จะเห็นว่ามีป้ายว่าเป็น ซี เอ็ม ยู Steak นะครับ Steak and Coffee House อย่างนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็เปิ้นก็มีอาหารเจ้าขายนะครับแล้วก็มีพวกสเต็กมีหมูเบอร์เกอร์อย่างขายหลายอย่างมีกาแฟขายได้นะครับ อ่าอันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าฮ้านเปิ้นโดยเตียวเข้ามาตังฮ้านตังสวนดอกนี้ได้นะครับอ่า แต่ตังหน้าของเปิ้นเนี่ยเป็นฮ้านเกษตรมชอย่างอี้นะครับนะครับอันนี้เป็นเป็นหน้าฮ้านเกษตรมชที่อยู่ตังในก็แมะกันนะครับแมะกับฮ้านต้นไม้นะ ฮ้านเกษตรมชนี่ก็ มีครัวขายสปะนะครับถ้าเราเข้ามาดูฮ้านเกษตรก่อนเนาะ ก็จะเห็นว่ามีของขายเยอะแยะเป็นผลิตผลทางการเกษตรนะครับ มีของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็มีเยอะแยะนะครับอันที่มันมาจากอันโรงงานก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีก็มีให้กับผู้ บริโภคกู้อย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ผลิตผลหรือสินค้านะครับของคนที่เปิ่นไปแนะนำเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะครับหรือบางส่วนก็จะเป็นผลิตผลของอันนักศึกษาอย่างนมของเพิ่นนะครับนมนมของเพิ่นนี่คุณภาพดีแท้ๆนะครับเป็นนมสดเนี่ยนะครับเนาะ อ่ะตะกี้ที่เขาค้างไว้นะครับฮ้านสเต็กเตียวเข้ามาข้างฮ้านขายต้นไม้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีสเต็กเฮาส์มีป้ายอยู่ตรงนี้เอาเข้าตรงนี้ก็ได้ออกตรงนี้ก็ได้นะครับมีประตูอยู่นะครับที่จะเข้าไปฮ้านสเต็กนะแต่ว่าหน้าฮ้านแท้ๆของเปิ้นเนี่ยครับมันอยู่ติดถนนนั้นสุเทพนะก็อู้ไปก็ติดสี่แยกนั่นนะครับสี่แยกภูคำเออ <laughs> สุมาเด้อสี่แยกอันขยอมนี่นะครับเนาะก็จะหันตึกจัดใหญ่หัวสีม่วงเนี่ยนะครับก็จะมีป้ายเลยนะครับว่าเป็นอัน ซี เอ็ม ยู สเต็กนี่นะครับเนาะ ใครจะลองมากินเนื้อสเต็กที่นี่ก็ได้นะครับ มีทั้งเนื้อสเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กไอ้หมูสเต็กอย่างมีหมดนะครับ ราคาก็ก็บ่แพงนะครับอ่าเป็นราคานักศึกษาก็จะได้พวกหน่อย หกสิบเก้า บาทสำหรับสเต็กนี่ผมว่ามันก็บ่แพงแล้วนะครับเนาะ สามารถมาลองกินลิ้มรสกันได้นะครับ ในห้างนี่ก็ บรรยากาศก็บ่ใช่ว่าหรูหราอย่างนะครับ เป็นบรรยากาศเรียบง่ายนะครับเนาะ เหมือนกับแคนทีนของหมู่นักศึกษาเรียกว่าอันนะครับ นอกจากอันสเต็กที่เปิ้นมีขายแล้วนะครับ เปิ้นก็ยังมีสินค้าของชุมชนนะครับ เป็นสินค้าหัตถกรรมเนี่ยวางขายตัวนะครับ เพราะว่ามันต่อเนื่องกับอัน อันห้างของอัน ซี เอ็ม ยู นั่นนะครับเนาะ ซื้อได้หาได้นะครับ อ่าออกจากห้างสเต็กมาเขาก็มาเนี่ยนะครับ มาเดินชมห้างดอกไม้กันต่อนะครับเนาะ อ่าก็ร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับสำหรับต้นหมากรากไม้ชีวิตคนเฮาก็เอี้ยนะครับ อยู่ใกล้กับธรรมชาติก็จะทำให้อ่า จิตใจเฮาสบายสงบเย็นนะครับอ่าผมว่าธรรมชาติรักษาธรรมชาตินะครับอ่าธรรมชาติรักษาจิตใจเฮาเตียวดูโดยรอบก็จะเห็นว่าอ๋อเนี่ยนะครับน่ามาแอวนะครับนะใครว่างๆมีเวลาว่างง่อมๆก็มานะครับ เป็นกาดสินค้าทางเกษตรขนาดที่บ่ใหญ่นะครับ ขนาดน้อยๆจะว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่จะว่าน้อยล้ำก็บ่บ่น้อยล้ำนะครับ มีโครงการหลวงมีอันห้านของ อ่าศิษย์เก่าทางด้านการเกษตรนี่นะครับ ก็มาเตียวมาแอวได้นะครับสำหรับไผอยู่เวียงหรือไผบ่ได้อยู่เวียงอยู่ต่างจังหวัด มีโอกาสได้มานะครับ ก็มาเสาะหาเสาะซื้ออาหารปลอดภัยได้เนาะครับเนาะ วันนี้มากันสั้นๆนะครับ <laughs> วันนี้มากันสั้นๆบ่ได้ไปวัดไปวานะครับเนาะวันนี้ก็เอามาดูผลไม้นะครับเนาะ ก็ถ้ามาถึงนี่นะครับจะไปลืมนะเอาถุงผ้ามาด้วยนะครับเอาถุงเช่าเที่ยวถุงหยังก็ได้นะครับ เอามาใส่อัน ผลไม้ใส่ครัวที่ท่านซื้อเพราะที่นี่เนี่ยเปิ้นว่าสนับสนุนการใช้ถุงพลาสติกนะครับเนาะ วันนี้ก็เอามาอิงก่อนนะครับสำหรับ คลิปแอลง่ายๆจากสองปันพาเที่ยวครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับจากสองปันพาเที่ยวแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ